เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมอาจารย์เจ Maser Gamer คนเดิมครับผม วันนี้ครับเราอยู่ในเกม Crossfire Legends นะฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนว เอ ฟ พี เอส บนมือถือนะฮะ ตอนนี้ลองเล่นดูได้ครับ สนุกมากๆนะฮะ เท่าที่ลองเล่นดูนะฮะ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวระบบต่างๆของเกมนี้กันนะฮะว่ามีอะไรบ้างสามารถทำอะไรได้บ้าง Go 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 ต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเป็นไง มีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยฮะ ผมชอบนะเวลาเกมไหนที่มีเสียงพากย์ภาษาไทย ผมว่าแบบมันดูคล้ายๆ เหมือนกับว่าทีมงานเขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะ เออผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์ Gamer ไทยอย่างเราเลยนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำโหมด Battle นะครับ จะมีให้เลือกเล่น สี่ โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะมีทีมทีม train นะครับ สู้กับบอทนั่นเอง แล้วก็จะมี bomb วางระเบิดนะครับ สุดท้าย Special นะฮะ ก็จะเป็นโหมดพิเศษเอาไว้ดวล snipe กับดวลมีดอะไรพวกนี้นะฮะ เอาเป็นว่าผมเนี่ยค่อนข้างเทพแล้วนะ คือผมไม่อยากจะคุยเยอะแต่ผมเนี่ยเทพแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปขอดวลกับคนอื่นกันเลยดีกว่า ว่าผมจะสามารถสู้กับเขาได้หรือเปล่า แต่ผมค่อนข้างมั่นใจในฝีมือว่าฝีมือผมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นสองรองจากใครแน่นอนนะในประเทศนี้ฮันนอโคตรจะเข้ม เข้มไปไหน <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็โหลดเข้าเกมแป๊บหนึ่งในโหมดที่เราดวลกับคนอื่นเนี่ยเราสามารถกดสลับอาวุธได้ตอนที่เราเกิดนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ใครที่มาเล่นเนี่ยก็จะได้ เอ็ม สี่ เอ็น หนึ่งทองเหมือนผมเลยนะฮะนี่ไงนี่ไงหัวยับ หัวยุบ หัวยับเป็นยังไง ยิงทีหัวยุบปาระเบิดไปแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ยนี่ไงยิงหงายหลังไปเด้ <laughs> หน่วยหน่วยเจอพี่เจยิงนะหน่วยนะมามาให้หมดมาให้หมด เรื่องการยิงนี่ขอให้บอกพี่นะระดับโปรโมชั่นอะไรวะระดับโปรโมชั่นระดับเทพนี่ไงนี่ไงมาอีกมาอีกเฮ้ยหัวหัวหัวโผล่หัวโผล่หัวโผล่นะรู้ไหมหัวโผล่นะนี่ไงนี่ไงโอ้โหแม่นแบบนี้ จี เอ็ม จะแบนไหมเนี่ยนี่นี่นี่ไงโอ้ยแม่นเมื่อกี้ยังชมตัวเองว่าแม่นตอนนี้เริ่มไม่แม่นแล้วหลบก่อนจูก่อนพี่เจจู Maser รู้จักนี่เนี่ยยิงอะไรของยิงอะไรของฉันยิงอะไรของฉันนี่หัวใสๆหัวใสๆเลยนะ หัวใสๆเลยนะหัวใสๆเลยนะเอาเอายังไงเอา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 งงงงงงมีคนงงมีคนงงมาดิมาดิมาดินี่แน่นี่แน่นี่แน่ ก็ปืนนี้นะฮะเราสามารถเลือกได้ทั้งหมดยิงธรรมดาหรือว่า auto shot นะฮะ auto shoot auto shot เลย สามารถยิงธรรมดาได้หรือว่าจะ auto ให้นะฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ตายบ้าเอ้ยนี่ไงหัวยุบหัวยุบไปดิหัวยุบไปดิอ่ะนี่ไงนี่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 อ๋ออ๋อโอ้โหหงายหลังไปเลยก็อ๋อไอไอระบบ auto shoot นี่ก็จะดีตรงที่ถ้าเกิดยิงเองนะฮะถ้าเกิดเป้าถ้าเกิดเป้าไปโดนอะไรอย่างงี้นะฮะเนี่ยถ้าเกิดเป้าไปโดนมันจะยิงให้เองนะฮะดีดีไหมล่ะนี่ไงอุ้ยเกือบอ๋อนี่ไงนี่นี่จะจะได้อย่ามาซ่ากับพี่อย่ามาซ่ากับพี่นะมาหมายหมดหมายหมดพี่เจนี่คิวยับพี่เจเรื่องเรื่องการยิงนี่ขอให้บอกแม่นอยู่เออ ปะโถเอ้ยเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินหน่อยเอาระเบิดไปกินหน่อยหมั่นไส้นี่ไงหัวหัวแล้วใครไปแอบตรงนั้นฮะไปแอบอะไรตรงนั้นจ้าคนสวยฮะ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 มาดิมาดิหุ้ยคนนี้คนนี้พลิ้วเหลือเกินพลิ้วอ่ะพลิ้วอ่ะ Maser คิวยับบอกเลย Maser เนี่ยของของของจริงของจริงของจริงไม่อิงนิยายนี่ไงยิงไงหลังโอ้ยมาสิมาให้หมดมาให้หมดขอให้มาขอให้มาเท่านั้นแหละตอนนี้พร้อมที่จะยิงเฮ้ยเฮ้ยหัวหัวโผล่นี่ไงยิงทะลุโอ้ยเกมนี้ยิงทะลุได้ด้วยนะอ่ะอ่ะเอามายืนอะไรตรงนี้ล่ะมายืนอะไรตรงนี้อย่ามาซ่า อย่ามาซ่าโอ้โหนี่ก็มาไม่หยุดเลย โหมาไม่หยุดกันเลยนะโอเค นี่ไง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  level up กันเลยทีเดียวนะฮะ เป็นอะไรเป็นอะไรนี่เป็นอะไรเป็นอะไร ก็ส่วนระบบ rank นะฮะเป็นโหมดการต่อสู้ที่เก็บ rank นั่นเองระหว่างผู้เล่นนะฮะซึ่งข้อดีของมันก็คือเราสามารถเล่นไต่อันดับเพื่อรับของรางวัลและ อี เอ็กซ์ พี ซึ่งได้มากกว่าเล่นโหมดปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นไงแจ่มวัลล่าและนี่ก็คือสกอร์ตอนจบเกมเมื่อกี้นะครับผม Maser ฮะดูครับผมฆ่าไปยี่สิบหกตายสามโห I am a god เลยเป็นไง headshot ไปหกครั้งฆ่าต่อเนื่องไปสิบตัวฮะโอ้โหอัตราการ kill death นี่เมื่อกี้แปดเลยนะ <laughs> ผมบอกแล้วนี่เลเวลผม up เลย ผมบอกแล้วว่าเกมยิงๆเนี่ยน้องๆคนไหนที่อยากมาปะทะฝีมือกับพี่เจครับรีบโหลดเกมนี้มาเลยนะครับผมเจอกันเดี๋ยวโหมดต่อไปที่เราจะไปเล่นนะครับเป็นโหมด bomb นั่นเองหรือว่าโหมดวางระเบิดอันนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่ามีในเกม เอฟ พี เอส แทบจะทุกเกมนะครับผมก็เอาระเบิดไปวางแล้วก็ไปป้องกันให้ได้นะฮะมา ไปเลยไปเลยค่อยๆค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป ค่อยๆยิงๆโอ้โหแค่ปืนเราเนี่ยคู่ต่อสู้นี่ก็เกรงกลัวแล้วมั้ง ค่อยๆย่องๆไปดูปืนเรานี่บวกสิบนะปืนเรานี่บวกสิบนะเอ๊ะทางนี้เปล่าไม่มีนะไม่มีนะฮัลโหล ฮัลโหลอยู่นี่เปล่าครับ มีเปล่ามีเปล่าไม่มีนะค่อยๆย่องไปนะ ค่อยๆย่องไปเงียบๆไปนี่ครับเราถึงจุดวางระเบิดแล้ว จุดวางระเบิดจุดวางระเบิด มีใครมาเปล่าเฮ้ยมันไม่มีใครมาจริงๆเหรอเนี่ยนั่นไงนั่นไงเมื่อกี้ผมเห็นนะไกลๆอ่าเดี๋ยวเราเนียนๆไปดีกว่าเนียนๆไปเนียนๆไปอย่าให้เขาได้รู้ตัวนะฮะ อย่าให้เขาได้รู้ตัว ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอันนั้นข้างหลังเปล่าวะไม่ใช่นะข้างหน้าฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายชัวร์ชัวร์เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้ววะนี่ไง นี่ไงนี่ไง สวยงามระเบิดไม่ต้องวางกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคราวที่สองเริ่มครับผมก็ผมจะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะก็คือเกมนี้นะฮะ Crossfire Legends จะมีการจัดแข่งขัน e-sport กันด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกไว้เลยว่าชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่ล้านบาทนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะมาแข่งเกมนี้นะฮะลองฝึกโหมดนี้กันเยอะๆนะฮะได้ใช้แน่นอน โอเคค่อยๆย่องก่อนผมเชื่อว่าฝั่งนั้นคงไม่มีใครมาหรอกอ่า นี่วางระเบิดกดปุ่มค้างวางระเบิดครับเนี่ยกดตึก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 หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สั่ง เค เอฟ ซี หน่อยครับอ่ะวางระเบิดเสร็จค่อยๆเดินเราก็ต้องคุมนะฮะคุมนั่นไงมาละมาละนี่ไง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 โอ้โหสวยงามอลามแท้แลดูตะลึง ชนะแบบชิวๆเลยปะเนี่ยไปเรา let's go กันต่อเลยดีกว่า เพื่อนๆวิ่งรอเราด้วยแหมนี่ก็วิ่งไวกันจังเลย มา ตอนนี้เรานำไป สามศูนย์ แล้วนะฮะเราแข่งกันห้ารอบนะฮะแข่งกันห้ารอบถ้าเราชนะถึงห้าปุ๊บนี่คือจบเกมนะฮะ จี จี เลย โอเคครับเพื่อนเรามาทางฝั่งนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่ไงมาเปล่ามาเปล่าไม่เห็นนะข้างบนข้างบนมีไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียง ไม่มีนะคิดไปเองนะ คนไทยชอบคิดไปเอง ยังไงยังไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหจบเกมสวยงามฮะ โอ้โหโอเคตอนนี้สี่ต่อศูนย์ครับผม สี่ศูนย์ กันเลยทีเดียว ไปเพื่อนมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มากับพี่พี่มี ซี โฟร์ ก็คือส่วนมากเนี่ยเขาจะไปกับคนที่มี ซี โฟร์ เนาะไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะมาด้วยหรือเปล่า ไม่รู้จะมาด้วยหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มาแล้วแหละคนเดียวคนเดียวก็เฟลได้ คำนี้ยังใช้ได้ทุกสถานการณ์มาวาง ซี โฟร์ กดวาง ซี โฟร์ เปิบเปิบเปิบหนึ่งหนึ่งเอ้ยมีคนมาเอ้ยชิบหายเอ้ยนี่ไงนี่ไงอย่าอย่าอย่าคนกำลังจะวาง ซี โฟร์ อย่าเพิ่งมากวนใจเอ้าตายแล้วเหรอ เพื่อนเรา เมื่อกี้เพื่อนเราซ้อนนะฮะโอเค จะได้วาง ซี โฟร์ แบบว่ามีความสุขหน่อยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ฮัลโหลสั่งพิซซ่าหน่อยครับ สั่ง เค เอฟ ซี หน่อยครับ มาครับผมเอ้ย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 ตกใจตกใจ เมื่อกี้ตกใจผมนึกว่าทีมมันที่ไหนมันเพื่อนเรานี่หว่าโอเคจบเกมครับผมย่อๆนิดนึงเป็นไง ห้าต่อศูนย์โอ้โหมี Maser อยู่ในทีมแค่นี้ก็แบบว่าชิลๆแล้วแหละเนาะ นี่กวาดล้างเอาชนะโดยที่ศัตรูไม่ได้สักแต้มเลย Maser ฆ่าไปเท่าไหร่เนี่ย Maser ฆ่าไปสามตายศูนย์นะฮะอ๋อทีมเราคนเยอะกว่าทีมเขา ปะโทนอกจากโหมด Battle นะครับผมเกมนี้ก็ยังมีโหมดให้เล่นอีกใน Casual นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะมีโหมดยอดฮิตอย่างโหมดหัวโตนะฮะกับโหมดซอมบี้นั่นเองเอาเป็นว่าเพื่อให้เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดหัวโตให้ดูกันเลยนะครับผมมาตอนนี้เรากำลังโหลดเข้าเกมกันแล้วครับผมเจอกันมาเข้ามาแล้วก็โหมดนี้นะฮะถ้าเกิดใครที่ฆ่าได้เยอะนะครับหัวเราก็จะค่อนข้างโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะเอาเป็นว่าประมาณว่าฆ่าเยอะหัวก็ยิ่งบวมหัวยิ่งบวมยิ่งโดนยิงง่าย <laughs> ยิ่งโดน headshot ง่ายนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะฆ่าเยอะฆ่าเยอะตอนนี้หัวเราบวมเป่งแล้วฮะนี่ไอคนนี้ก็หัวบวมเป่งโอ้โหเป็นไง <laughs> โอ้โหดูหัวมันหัวนี่ยังใหญ่โอ้ยหงายไปเลยนี่ไงหัวใหญ่อะหัวใหญ่ก็หัวยุบนะเฮ้ยไอคนนี้หัวใหญ่เว้ยคนนี้หัวใหญ่หัวใหญ่เหรอหัวใหญ่เหรอเจอกับพี่เจหน่อยนี่ไงหัวใหญ่เหรอพี่เจก็หัวใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะแล้วนี่นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวเกือบแตกหัวเกือบแตกโอ้ยคนนี้หัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเป็นโรคอะไรเนี่ยเพื่อนเป็นโรคหัวโตเหรอ <laughs> โอ้ไอ้นี่สงสัยติดคุกมานะติดคุกหัวโตเฮ้ยไม่ใช่มั้งเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 แล้วอะไรแล้วโอ้โหไอ้นี่ทำไมหัวมันใหญ่ได้ขนาดนั้น มามาเพื่อน โอ้ย killer ฆ่าเราทำไมอุตส่าห์หนีมาจาก Dead by ยังมาโดน killer ฆ่าในนี้อีก เมื่อกี้เขาชื่อ killer นะฮะมาดิ มาดิ มาดิฮัลโหลฮัลโหลก็คือตอนนี้ทีมเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงผิดยิงผิดเอ้าเฮ้ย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 นี่ไงล่ะ level up up level กันเลยทีเดียว เฮ้ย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 ตรงนี้มีไม่อ้า ยิงดันพอดีเว้ย ยิงทันพอดีเว้ยเฮ้ยเอ้า อ๋อหัวมันโผล่โดน killer ฆ่าอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิโดนตาอุ๋มตาอุ้มนี่ปาระเบิดไปก่อนเปิดทางไว้ก่อนนี่ไงระเบิดระเบิดกลางอากาศเลยระเบิดกลางอากาศใครฆ่าถึงหกสิบคนนั้นชนะนะฮะตอนนี้ทีมเราฆ่าไปสี่สิบหกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอะไรแล้วโอ้โห ระเบิดกอกรูอย่างสวยเมื่อกี้เฮ้ยหัวโตหัวโตหัวโต โอ้ยเกือบตกใจหมดนี่ไงนี่ไงหัวหัวยุบหัวยุบเราเนี่ยแหละหัวยุบเฮ้ย killer คนนี้ เข้ม ทำไมเขาเข้มเข้มปัดเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วต้องมาเจอกับ Maser Gamer หน่อยนี่ไง Maser Gamer เจอกันเจอกันเนี่ยเฮ้ยมาเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเห็นเห็นนะตาพิเศษเห็นนะอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวสวยงามจบเกมนี่ไงฟันฟันเปล่าฟันเปล่าฟันเปล่าคนสวยคนสวยฟันกับพี่เปล่าเดี๋ยวพี่จับฟันเลยนะจับฟันเลยนะจับฟันเลยนะโอเค จบเกมไปฮะชนะอีกแล้วโอ้โห Maser นี่ของจริงนะฮะไม่อิงนิยายเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันบ้างนะครับผมว่าผมฆ่าไปกี่ตัวอะไรยังไงนะฮะโอ้โห Maser ฆ่าไปสามสิบห้าตายสาม เป็นยังไง คือผมไม่อยากจะพูดเยอะฮะแต่ว่าความสามารถของผมมันคือของจริงว่ะเนาะมัน is real อ่ะนอกจากนั้นนะฮะเกมนี้ยังมีโหมดเนื้อเรื่องกับ dungeon ให้เล่นอีกนะครับผมเอาเป็นว่าอ่าส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นโหมดเนื้อเรื่องด่านแรกให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปลุย dungeon พวกด่านใหญ่ๆอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างนานมากๆนะครับผม โอเคตอนนี้เหมือนเรากำลังจะเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมโอ้โห เฮ้ยนี่บอสเหรอเนี่ย โอ้โหบอสนี่แบบว่าตัวใหญ่ไปไหน อลังการงานสร้างเกินเราจะสู้มันไหวไหมเนี่ย โอ้พระเจ้าโอ้โหดูการยิง มียิง missile ด้วยนะ หนีพ้นออกจากที่นี่ไม่ยากไม่ยากยิงยับหมดอะยิงยับหมดอะยิงยับหมดอะปืนพี่นี่ของจริง ตอนนี้คือเราต้องหนีนะฮะหนีวิ่งวิ่งโอ้ยเฮ้ยรถรถรถนี่เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรโยนรถ หนีให้พ้นจากที่นี่เราเดินอย่างเดียวอ๋อมีพยาบาลเติมนะฮะนี่เราสามารถเติมเลือดได้ด้วยนะครับผม เติมอีกโอ้โหโอ้โหซอมบี้ไอ้พวกซอมบี้ซอมบี้หน้าโง่มานี่ดิ นี่ไงตายให้หมด ก็ด่านแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดไปด่านข้างหลังนี่ค่อนข้างแน่นนะฮะค่อนข้างยากเหมือนกันโอ้โหแล้วซอมบี้หัวหน้าเนี่ยมันแบบ โอ้โห มันจะเถื่อนไปไหม มันจะเถื่อนไปไหมนี่ไงแต่ปืนพี่แรงพี่ยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวหัวยุบ โดนยิงอย่างนี้ก็หน้าสั่นเอ้ายังไม่ตาย อ๋อเมื่อกี้เป็นไททันนะ Attack on Titan เมื่อกี้ไททันโดนเรายิงก็หน้าสั่นไปดิก็จบเกมไปครับไม่มีอะไรมากนะแต่ก็แบบยิงเพลินๆกันสนุกดีนะฮะนี่ได้รับสามดาวครับผมสวยงามโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมาลุย dungeon แบบ challenge กันตอนนี้ก็จะมีสองแบบใหม่ให้เล่นสำหรับ Giant City นะฮะก็ที่เลือกเล่นนี้จะเป็นบุกแบบเป็น wave เป็น wave ไปนะฮะพอตอนจบเนี่ยเราก็จะได้สู้กับบอสนั่นเองนะครับผมนี่ไงยิงยิงเรายิงเป็น wave เป็น wave นะฮะพวกซอมบี้นี่จะถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆนะฮะ นี่เราสามารถใช้ปืนตรงนี้ได้นะครับผมนี่ครับไม่เฮ้ดูปืนของเรายิงยิงแบบว่ายับยุยี่พวกซอมบี้นี่กว่าจะขึ้นมานะฮะเพื่อนเราก็ยิงตายหมดละเพราะว่ามีผู้เล่นคนอื่นด้วยนะฮะช่วยเรายิงนั่นเองเห็นไหมชิวๆไป เอ้ย round two แล้วครับตอนนี้เป็น wave ที่สองฮะเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้กันบ้างนี่เราต้องเปลี่ยนมุมนะฮะวิถีคนจริงต้องเปลี่ยนมุมพวกซอมบี้นี่จะค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างเก่งขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ เออแบบว่ามันจะไม่ noob มันจะไม่ noob เหมือนรอบแรกๆเอออีกอย่างนะเกมนี้สามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ด้วยนะฮะ แบบถ้าใครเล่นไม่ดีนี่ก็แบบเออเราสามารถเปิดไมค์ที่จะสั่งสอนเขาได้ <laughs> ไม่ดีครับไม่ดีเราจะไม่สั่งสอนคนอื่น นี่ตอนนี้เรายิงยับครับผมมาสิราวสามแล้วฮะ ตอนนี้เป็นรอบที่สามซอมบี้นี่เริ่มโหดขึ้นหรือยัง ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราทำอะไรอ่ะนี่ยิงยิงมันเลยได้ปะยิงไม่ได้ปะโถ นี่ไงยิงยิงยิง นี่สบายมากนะเรายิงแบบชิวๆเอ้ยข้างบนมีซอมบี้ปล่อยมาจากข้างบนด้วยเหรอนี่ไงเราต้องพยายามยิงดักเอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยซอมบี้มาไง เอ้ยนี่มันไม่ใช่ซอมบี้นะมันตัวตะกรวดหรือตัวอะไรสักอย่างเอาเอาเฮ้ยตรงนี้ลูกกระสุนหมดนี่ลงยิงเอาเองก็ดีกว่าเขาเรียกว่าสายบู๊ตัวจริงนี่ไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา เรียบร้อยครับผมราวสี่ด่านนี้เป็นด่านรางวัล อ่ะมีเพลงด้วยเป็นไงเฮ้ยอะไรวะน่ะ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ยังไงดีเฮ้ยนั่นไงนั่นไงยิงยิงยิงอ๋อเป็นโบนัสเงินนะฮะ นี่ด่านโบนัสนั่นเองด่านรางวัล นี่เรายิงดักตรงนี้เลย รับทรัพย์ครับผม รับทรัพย์รับทรัพย์ดักเลย โอ้โหตรงนี้มีเยอะตรงนี้มีเยอะเสร็จโจรหมดอะจังหวะนี้ขุดทอง ขุดทองขุดเหมืองเลยเนี่ยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเหมือง ได้ถึงพันไหมเนี่ย เพื่อนเราอย่าแย่งเรานะ ไอคนนั้นนี่แบบว่าลงไปยิงข้างล่างเลยนะโคตรคนจริง คนจริงไปไหนเนี่ย นี่อ๋อเรียบร้อยครับผมได้มาทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบ บาทลาวห้ามาแล้วฮะ มามาเรื่อยๆเลยพี่พร้อมพี่พร้อมที่จะลุย ลุยทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านี่นี่ยิงไป ยิงให้ยับ ยิงให้ยับโยยี่อีสปอร์ตไป มาครับผมแล้วตอนนี้เราเดินทางมากันถึงราวที่เก้าแล้วใช่ไหมโอ้โหนี่บอสมาเองนะฮะไททันมาแล้ว ไททันแกแกจะทำอะไรนี่ไงโวยวายอะไรเนี่ยโอ้โหดูท่าเปิดตัว โคตรเข้มโอ้โหมีบี้รถโชว์ด้วยนี่ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอะ เมื่อกี้มันเข้มจังเลยอะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงทางนั้นทางนั้นเพื่อนยิงยิงยิงลุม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 ยิงเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเรายิงสิครับเราต้องช่วยกันยิงนะเพื่อนโอ้โหโอ้โหดูการพุ่งดิอือพุ่งได้อย่างแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันไม่ทันนะมันหลบไม่ทันอ่า ตายไปสอง <laughs> เพื่อนเราตายไปสองเราต้องรอประมาณนี่กดเมื่อกี้มันรอได้นะสิบกว่าวิแต่ว่าผมรอไม่ไหวไงผมกดเกิดไปเลยดีกว่ายิงมันเลยดีกว่าเขาหาหมั่นไส้เขาหาหมั่นไส้เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอเจอกับพี่หน่อยเด้เจอกับพี่หน่อยเด้พี่ยิงยับเลยยิงยับลอยพี่ยิงยับลอยอะไรอะไรหัวขอเน้นที่หัวเน้นที่หัวเอาแบบว่าเอาให้หัวบี้หัวเบ๊ะเลย หัวเบ๊ะเลยเอาให้หัวเบ๊ะจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายเรียบร้อยครับผม แฮ่ไททันเหรอ ตายปะเนี่ย อ๋อตายนึกว่าแบบจะตายแล้วกระโดดหนีไปอีก <laughs> ข่าวนี้นี่ตายเลยนะฮะสวยงามครับผม จี จี ฮะทีมเราเล่นค่อนข้างดีสุ่มของอ๋อได้ เอ เค นะฮะได้ เอ เค มาใช้หนึ่งวันถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะมันมากครับโหมดนี้ <laughs> นี่ไงเดี๋ยวเราต้องทดสอบการยิงปืนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง เนี่ยยิงยิงเฉลิมฉลองหน่อยเฉลิมฉลองหน่อย ว่าไงจ๊ะบอสโอ้โหไอ้สู้พี่ไม่ได้นี่ก้มคำนับเลยนะเเดี๋ยวยังไงก็ นะฝากความคิดถึงถึงยมบาลด้วยแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่นะในโลกหน้าเดี๋ยวเราไปลองดูร้านขายปืนกันบ้างนะฮะนี่ครับผมอันนี้เป็นร้านค้าหรือว่าเป็น shop นั่นเองนะครับก็จะมีพวก item ต่างๆนะฮะวางขายนะฮะนี่เราสามารถดูได้นะครับความแรงอะไรต่างๆน่าสนใจไหมฮะนี่ถ้าเกิดใครอยากได้ชิ้นไหนเนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะฮะ ราคาก็จะไม่ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่เนาะนี่เห็นไหมปืนก็จะมีลายความสวยงามอลามแท้แลตะลึงถ้าเกิดใครที่ถนัดชิ้นไหนเนี่ยก็ต้องลองจับจองแล้วก็เอามาใช้ให้เข้ามือดูนะรับรองว่ายิงแม่นแบบพี่เจได้แน่นอนโอเคครับผมถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะเล่นเกมนี้นะฮะสามารถโหลดเกมนี้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลดเกมนี้ไว้ที่ใต้คลิปเนาะเท่าที่ผมลองเล่นดูเนี่ยเป็นเกม เอฟ พี เอส อีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกมากๆนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้